การสละเรือที่มันไปต่อไม่ได้ มาซบอกนี้ครับ อันนี้คือคุ้มค่าที่สุดสำหรับพลอย พลอยว่าพลอยคิดถูกได้กลับมาแล้วด้วยความสดใสซาบซ่านะคะ ทุกคนคืออะไรกัดหน้าพลอยก็ไม่รู้คือหน้าแดงมาก วันนี้คือวันที่พลอยเอา Flip 5ของพลอยไปเปลี่ยนจอนะคะ แล้วก็ได้เทรดเครื่องใหม่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากที่พลอยเปลี่ยนจอเสร็จอะพลอยก็อยากจะรู้ว่า Flip 5ที่เราเพิ่งซื้ออะตอนเนี้ยมันได้ราคาเท่าไหร่หรอ แล้วคือเราก็ซื้อจากซัมซุงซื้อมาไม่นานแล้วก็ยังมีประกันรู้ปะว่าเกรด A ของซัมซุง Z Flip 5ที่ฉันใช้มาแค่ 3 เดือน เหลือ 15,000หัวใจแม่งโคตรเจ็บเลยอะโอเค ถ้าจะเทรดใช่ไหมก็คือเครื่องเก่า 15,000แล้วเหมือนวันเนี้ยเป็น flash sale อีกที่เขาจะแบบลดค่าเครื่องอีก 7,000 ตอนแรกอะเราคิดว่าเออพอเราเปลี่ยนจอมาเราก็จะใช้ไปก่อนเพราะเราไม่รู้ไงว่าแบบราคาเครื่องเราอะมันเท่าไหร่แล้วก็กะว่าเออจะเอา Flip 5ไปเทรดเป็นเครื่องอื่น อาจจะแบบไม่ได้ใช้ซัมซุงแล้วอาจจะไปค่ายที่เคยใช้บอกว่าเนี่ยเครื่องคุณลูกค้ายังอยู่ในประกันนะคะยังเป็นเกรด A แล้วคือพอรู้ว่าเกรด A 15,000ซื้อจากที่นี่ก็เทรดที่นี่ไปเลยแล้วกันถามว่าถ้าจะเอาเป็น S24 Ultra ต้องเพิ่มเท่าไหร่ S24 Plus เท่าไหร่ 24 Plus อะของพลอยเพิ่มประมาณแบบ17,000กว่าที่ Flip ความจำ512 เนาะแต่ว่าได้ 24 Ultra เป็นความจำ256นะถ้าราคาจ่ายแบบ 23,000แต่ถ้าจะเป็นความจำ512 อ่ะ ก็คือต้องจ่ายเพิ่มแบบ 29,000เกือบ 30,000 ก็เลยแบบเอาไงดี กลับมาคิดทบทวนที่บ้านนะคะ 3 ชั่วโมง ระหว่าง 3 ชั่วโมงอ่ะพลอยก็แบบนั่งเปิดรีวิวเทียบแบบค่ายผลไม้กับค่ายซัมซุงว่าจะรอผลไม้เพราะว่าผลไม้เนี่ยเขาจะเปิดตัวทุกเดือน 9 ใช่ปะแล้วเราก็ยังมีประกันประกันเราก็ครอบคลุมเกินเดือน 9 อยู่แล้วคุณนะแต่ก็นั่นแหละ เกรด A 15,000ก็เอาวะทำไมไม่เลือก S24 Plus ต้องเงินเกือบ 18,000คือ S24 Plus อะราคาเริ่มต้นของเขาอะราคาถูกกว่า Z Flip 5ที่พลอยใช้อีกอะมันก็เลยเป็นข้อนี้ถ้าเราเอาเครื่องที่เราใช้อยู่ไปเทรดเป็นเครื่องที่แบบราคาต่ำกว่าเครื่องของเราอะของเราเกรด A ยังได้ 15,000เลย แล้วถ้าในอนาคตพลอยเอา S24 Plus ไปเทรดเกรด A มันจะเท่าไหร่วะ งั้นเอา S24 Ultra แล้วกันก็เพิ่มไปเลย 23,000 24,000 ประมาณนั้น อันนี้นะคะคือเครื่อง Samsung S24 Ultra ที่พลอยเทรดมาวันนี้นะคะ สีที่ได้เนี่ยเป็น Titanium Grey นะคะทุกคนสวยมากของจริงคือสีสวยมากจริงๆมันมีหลายสีมาก รู้สึกว่าสีนี้เนี่ยมันก็จะชน 5 Pro Max เนาะก็เลยเอาสีนี้มานะคะ แล้วก็นี่ก็มีปากกงปากกา ซึ่งไปอ่านรีวงรีวิวมา เขาบอกว่าเขาแทบไม่ใช้ปากกากันเลย แล้วนี่ก็คิดว่าเออฉันก็คงแทบไม่ใช้ปากกาเหมือนกัน ที่เทรดเป็น S24 Ultra มาเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยว่า ถ้าเราใช้ไปแล้วแบบว่า Apple ออก i16 มา หรือว่า Samsung มีนาเมษาปีหน้าเนี่ย ออกรุ่นใหม่มา น้อง S24 Ultra คนนี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นเรือธงอยู่ ราคาไม่ได้ตกฮวบเหมือน Zflip ของพลอย คือสำหรับพลอยอะถ้าพลอยทนฝืนใช้ Zflip ต่อไปเรื่อยๆ หลังจากที่เปลี่ยนจอแล้วอะมันไม่เหลืออะไรเลย ทุกคนเข้าใจปะว่ามันไม่เหลืออะไรเลย คือกลายเป็นแบบไม่เหลือมูลค่าในมือแล้วเลยจริง ๆ เพราะว่าเปลี่ยนจอไปก็คือแบบ12,000แล้วใช่ไหมเกรด A 15,000ทุกคนพลอยขอโทษที่พลอยต้องย้ำคำว่าเกรด A 15,000เกรด A 15,000แต่มันราคานี้จริงๆ มันเป็นราคาที่แบบใจเจ็บเจ็บใจสุดๆ การที่พลอยเทรดเป็น S24 Ultra ตัวนี้คือมันคุ้มค่าที่สุดสำหรับพลอยแล้วเป็นการสละเรือสละเรือเล็กไปหาเรือธง ถ้าพลอยจะเทรดต่อ หรือใช้ต่อไปยาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพิ่มเงินไป ในเมื่อมันต้องจ่ายก็จ่ายไปเลยค่ะ ใช้ให้มันคุ้มค่า แล้วก็พลอยก็ได้มาแค่เครื่อง แล้วเขาก็แถมหัวอะแดปเตอร์ ไม่มีเคส ไม่แถมเคส ฟิล์มก็คือติดไป 290 แล้วก็มีเส้นตรงจอด้วยเขาบอกพลอยว่าถ่ายโอนข้อมูลอยู่เนาะ เดี๋ยวมันจะร้อนๆ แล้วก็มันก็จะเป็นเส้นตรงกลาง เดี๋ยวเส้นตรงกลางก็จะหายไป แต่คือตอนนี้ก็คือเส้นตรงกลางก็คือยังไม่หายไป ทุกคนมันยังไม่หายไปอะพลอยจะให้ดูยังไง มันยังไม่หายไปอะไม่รู้จะให้ดูยังไง แต่ว่าต้องไปอีกแล้วเหรอวะ พรุ่งนี้ต้องไปอีกแล้วเหรอ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เพราะว่ากำลังสนใจ Samsung Z Flip หรือ Fold หรืออะไรก็ตามที่เป็นเครื่องพับนะคะ ขอให้โชคดีสำหรับใครที่ใช้อยู่ก็ขอให้โชคดีให้ไม่เจอประสบการณ์แบบพลอยนะคะ และสำหรับใครที่กำลังใช้ S24 Ultra กันอยู่นะคะ ขอร้อง ช่วยมาอวยในคอมเมนต์หน่อยได้ไหม อยากได้ยินคำอวยว่าสวยและดูดีแต่ก็มีน้ำหนัก แต่ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไง แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แตกต่าง Z Flip ที่พลอยใช้นะคะ ซื้อมาแล้วคืออวยหน่อย โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ในที่สุดพลอยก็ได้ปล่อยคลิปนี้ จริงๆ ตอนแรกอะพลอยคิดว่าพลอยคงถ่ายเก็บไว้เฉยๆ เพราะว่ายังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ไวขนาดนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องพลอยใส พี่พลอยใสได้ใช้เครื่องนี้อย่างคุ้มค่า พลอยใช้มาอย่างคุ้มค่า ทุกบาททุกสตางค์จริงๆ บาย